สวัสดีพี่น้องป้องปายและบ่ป้องบ่ปาย จุกะแมวบ่ปูนกรุบกรุบกันเนี่ยพี่น้องเอ้ยพบกับเอทวีสวนเกษตรกันนาเหมือนเดิมพี่น้องเอ้ยเฮ็ดหยังพ่อใหญ่ล้าน เฮ็ดหยัง เฮ็ดหยัง น้ำบ่ไหล เฮ็ดหยังอะ เอาปลาให้เอาปลาจากไหน เฮ็ดจากไหนคือได้ปลา ใส่ตรง โอ้ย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 มีตรงอยู่นี่เลยบัดหลังสิได้มายามอยู่ได้นี่ ลงไหนนี่ลงนี่ง่ายแท้โอ้ ใส่ตรงพี่น้องเอ้ย มาเจอยอดฝีมือยืนหนึ่งยืนหนึ่งเรื่องการใส่ตรงใส่ แยงพี่น้องเอ้ยอุ้ย ได้ตัวนี้ ไว้ปิ้งได้แจ่วได้ต้มได้ป่นได้ นี่พี่น้องเอ้ยเอาเบิ่งไกลๆพี่น้อง เบิ่งไกลๆพี่น้องเอ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้ปลารดได้ตัวนั่นน่ะ เฮ้ยทางไหนก็หลายตัวนั่นน่ะ โอ้แล้วบ่หอยเบาอ่ะ
บ่พุ่นเห็นบ่
เอาคือเบา
เอาไปหยัง
บ่หอยก็กินได้เด้อน่ะพุ่น
ปลาแล่นขึ้น
พุ่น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 ไปแล้ว ปลาเด้อน่ะ
ปลาขาว
ปลาขาวหรือปลาดำ
ปลาขาว
โอ้ปลาขาวโอ้ปลาขาวใหญ่ พุ่นน่ะพุ่นน่ะ โอ้ปลาขาวใหญ่ไหม นี่ ไปแล้วเห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ บ่นั่นน่ะสี่หาโตพี่น้องเอ้ย โอ้มันสวนทางน้ำ
ขึ้นมา
ถ้าพุ่นสิบ่คักอยู่บ่พุ่น
บ่มันขึ้นปลาขึ้นปลาบ่ลง
ปานไปสิ
เออ บัดเทื่อมันขึ้นไปบ่ได้มันก็ลงมาหาผา
เออ แม่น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  เอามันคือหัวมาได้จังได๋เขาอิดอัดดีแล้วตัวนี้
อัดดีกับหัวคือเก่าล่ะ
เนาะน้ำเนาะ
หินอันปูนบ่ทุบเด้
เออ โอ้คือ
หอยหลายเสียเจ้า
หอยหลายก็หอยหลายโอ้เอา พอได้แก้วได้หยังอยู่ครับพี่น้องเอ้ยบ่หอยหลาย พูดบ่หอยอาหลางเลยผู้ใดอยากได้บ่หอย หน้าบ่หอยก็ บ่มีไผอยากเนาะไอตอนบ่มีนี่พากันงม เอ้ยขึ้นก็ขึ้นยากพี่น้องเอ้ย เอา ไปเฮา ไปให้เป็นหน้าเฮา อู้ยพี่น้องเอ้ย หน้าฝนจังซี่ล่ะพี่น้องเอ้ย บ่อึดแต่แนวสิอยู่แนวสิกิน ผู้มันดอกว่าคันมันผู้มันนี่ได้กินแท้ๆพี่น้อง บ่ว่าแต่กุ้งหอยปูปลาเนาะ บ่มันน่ะบ่ได้แล้วพี่น้องเอ้ย ข้าแต่ข้านน่ะอยู่บ้านบ่ได้กินละ ว่าคนมันเพิ่น เอาวะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบสนิทพี่น้องเอ้ยไป